อ่างัดไอ้เขาแบแบขนองตัวน้องเตียงที่กันเลย เออนั่นแหละดึงขึ้นงัดขึ้น อ่าไม่มาเนี่ย
มาหมดตี
มาตามเซ่ตีเซ่
ผมเองเอ้ย
เอามาตื่นกินเลยเร็วเร็วมามา
เลื่อนบางเลื่อน
เร็วหน่อย
ช่วยเตียงเซ่
อาจารย์ไปซ่อนมาเนี่ย
ไอ้เมื่อ
หรือเราเตียงจ้า
บุษบาลูก
ตัวเลย งัดงัดเข้าเนี่ยขัดเข้าเลยเซ่เซ่มือเข้าเลยเออ สบายนอน
อุ้ย
สบายนอน
อ่ะนอนแล้วลูกนอนแล้ว
นอนลงนอนลงนอนลง
โอ้ย โอ้
เอาแต่ก็ง่ายง่ายข้างเลยเออตัวไอ้ทะลัก อ้าว หายใจมัน เก็บเก็บ
มุกเวงเลย
มีนะเหร
มีอะมุกสันมีเลย
มี
มุกก็มี
หน้า
มีแน่นอน
เอาฉับเตียงตัวเวียพอดเวียสละ
อ่ะจับหัวหน่อยจับหัวหน่อยเออ แต่ชกแต่ชกงัด
เออเบิกนี่เอ้ย
งัดเนี่ยงัดเอาพี่เลยเออช่างงัดงัด ทางข้างเลยได้พี่ทางข้างเออ อันนี้สองค่อยมา
โอ้
ตัวใหญ่มาก
โอ้ยตัวพูดตัวไม่
มูล
อาจู
มอลกันเลย
ไปมานี่มานี่
อันนา